สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาหาน้องแป้งนะครับ หลายคนบอกว่าคิดถึงน้องแป้งนะครับ คิดถึงน้องแป้ง วันนี้ก็พามาชมนะครับ น้องแป้งกับอาจารย์ม้วนนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ม้วนนะครับ ฟันให้นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวก็มี774นะครับ774นะครับ นี่เป็นเลขของอาจารย์ม้วนงวดที่ผ่านมานะครับ นี่774 938 227นะครับ แต่ว่ามันมาออก938นะ ถ้าใครตัดเล่นก็ถูกกันไปตรงๆเลยนะครับ38ไม่ต้องกลับเลยนะครับ38นะครับโอ้ สวัสดีครับน้องแป้ง โอ้ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดี FC ทางบ้านด้วยนะครับ
จ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยก่อน
โอ
ครับผมค้รับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ม้วนครับเป็นจังไงครับหมานบ่ครับอาจารย์ ทราบข่าว
ก็ได้ค่ากาแฟอยู่ครับผมพอได้ใส่อยู่
ได้ข่าวว่าที่บ้านนี่คนถูกเยอะนะ38นี่
ครับ
เห็นบอกเขาบอกคนซื้อกันเยอะเลย38โอ้ยวันนี้ก็พามาหาอาจารย์ม้วนนะครับหลายคนบอกว่าคิดถึงน้องแป้งเขาบอกว่าอยากให้น้องแป้งจับเลขให้ก่อนเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวเขาให้จับ
ครับครับ
สำหรับอาจารย์ม้วนงวดนี้ทำมายังครับงวดนี้
ทำแล้วครับผม
ทำแล้วใช่ไหม
เลขสวยมากเลย
เลขสวยใช่ไหมครับ
สี่ชุดสี่ชุดสี่หาง
สี่หางงวดนี้ให้สี่หาง
ครับเดี๋ยวจะปลุกสายเวท
อ๋อทำมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
งวดนี้พอจะบอกเกินๆได้ไหมก่อนไหมว่ามีอะไรเกินๆขอก่อนเนาะอาจารย์ม้วนขอให้ปลุก
ขอก่อนได้ไหม ขอแค่ ปลุกสายเวทก่อน
อ๋อขอให้ปลุกสายเวท
ปลุกเขาว่าปลุกเสียงทาย
อ๋อปลุกเสียงทาย
ครับ ไม่ใช่ปลุกเวทมนต์ครับปลุกเสียงทายตัวเลขที่มันจะออกให้เราโชคลาภของเราครับผม
อ๋อคล้ายๆว่าไป
ปลุกเสียงทายเลข
เสียงทายเลขให้เลขมันเข้าเหมือนเดิม
ปลุกเสียงทายว่าตัวไหนจะเข้า
เลยก็จะมีการเน้นให้เนาะ
ให้เหลือน้อย
นี่งวดที่แล้วอาจารย์ม้วนจำได้ไหมอาจารย์ม้วนให้ผมนี่ผมยังเขียนไว้เลยนี่
เนี่ยผมปลุกสองครั้งไหม
ครับ
วันที่นี้ผมจะปลุกครั้งเดียวครั้งเดียวมันจะได้ตัวนี้แหละครับ นี่ครับ
ปลุกครั้งเดียว
ครับ สอง อันนี้มันรอบสอง จะต่อไปจะครั้งเดียวครับครั้งเดียวชัวร์
ต่อไปครั้งเดียว
ครับ
อ๋อแต่เลขก็จะเหลือน้อยลงเนาะเหลือเอาสี่หาง
เพื่อ ไม่สับสนด้วย
เพื่อไม่สับสน
ครับ
โอ้ยนี่นะครับอาจารย์ม้วนบอกว่าเดี๋ยวรอใจเย็น
ปลุกสองครั้งออกทั้งสองครั้งเลย
ๆอ๋อปลุกสองครั้งออกสองครั้งเลยใช่ไหม
คือไอ้งวดก่อนใช่ไหมปลุกได้อะไร003 9ก็ได้ ที่ออกคือเต็มเลยบ่
ผูกภาษาบ้านอิงก็ได้ผูกภาษาบ้านอิงก็ได้บางคนเขาเบื่อ
นั่นแหละ039ก็ได้นะแล้วก็งวดนี้ เข้า38นี่แหละ
ดูดิอาจารย์ม้วนนี่เดี๋ยวดูของขลังนะครับงากระเด็นนะครับขออนุญาตนะครับงากระเด็นนี่ ช้างอาจารย์ม้วนเลยนะครับสุดยอดของหายากนะครับ งากระเด็น
เดี๋ยวผมจะปลุกให้นะครับผมปลุกให้ครับ
ถ้าใครสนใจเอาอาจารย์ม้วน ให้เบอร์โทรจำเบอร์โทรตัวเองได้อีกไหมนี่
โอ้ยหัวหน้าเอ้ย
เอา
เบอร์เดิมเบอร์เดิมก็ลูกพี่
เบอร์เดิมเอาถ้าใครเคยโทรหาอาจารย์ม้วนก็โทรหาเบอร์เดิมนะ
บอกไอ้เพื่อนนะพี่จำได้บ่บอกไอ้เพื่อน
ไม่ได้เขียนไว้ในสมุดเล่มนี้เลย เอา เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะไปย้ำเบอร์โทรให้นะครับสำหรับอาจารย์ม้วนนะครับ เอาตอนนี้ฝนตกอาจารย์ม้วนจะเอาอาจารย์ม้วนเอาช้างก่อนไป ผมว่าอาจารย์
เนี่ยจะหิวน้ำมาให้กินด้วย
อ๋ออาจารย์ม้วนจะไปหิ้วน้ำให้กิน
ไกล
ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องแป้งนะครับ น้องแป้ง อาจารย์ม้วนบอกว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ สวัสดีครับน้องแป้ง อ่ะสำหรับตัวเลขนะครับสำหรับตัวเลขก็ นี่นะครับ อาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ ถ้าใครอยากช่วยอาหารช้างอาจารย์ม้วนนะครับ ก็สามารถโทรไปหาอาจารย์ม้วนได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้กันแล้วกันนะครับ สำหรับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้อาจารย์ม้วนให้แฟนช่องเนาะเดี๋ยว
วันนี้ผมขอฝากเลยว่าฉลองวันเกิดผมพร้อมครับ
ฉลองวันเกิด
วันที่23มีนาเดือนนี้แหละ
23มีนา
ครับจะให้3ตัวตรงๆเลย
อาจารย์ม้วนอายุเท่าไหร่
อายุ 48 ปี
48ไม่มันไม่ใช่ออก48วะอาจารย์
ใกล้เคียงกับเลขสูตร
อ๋อใกล้เคียงกับเลขสูตร
เกิดวันที่23มีนา
23มีนาอายุ48 ปี โอ้โห ท่านผู้ชมนะครับ บอกว่าอาจารย์ม้วนบอกว่า งวดนี้จะให้3ตัวตรงๆ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางในการลุ้นการเสี่ยงนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อาจารย์ม้วนก็บอกหลายครั้งแล้วนะครับ
คิดว่าเป็นของขวัญปีใหม่ ของขวัญวันเกิด
ของขวัญวันเกิด
ครับผม
ของขวัญวันเกิดนะครับเอาสำหรับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ เบอร์โทรนะครับใครสนใจก็โทรถามอาจารย์ม้วนได้นะครับ อันนี้ก็สำหรับ เก็บเป็นภาพบรรยากาศนะครับ มาฝาก กันนะครับ น้องแป้ง สุดสวย ฝนก็โปรยปลายลงมาแล้วนะครับ
เลยจ้างหายไปเรื่อยๆกว่านี้
นี่ก็เป็นการให้อาหารนะครับ นี่แหละโอ้ยวันหนึ่งมันก็กินเยอะเลยอาจารย์เนาะ มันกินเยอะนะวันหนึ่งนะต้องหามาให้มันนะ
ผมไปของซื้อเขาไปก่อน
อ๋อไปซื้อมาใช่ไหม
ครับผม
เอาใครอยากช่วยอาหาร น้องแป้งนะครับ
ตำรวจถึงบน
อ๋อต้องไปซื้อเข้ามา
ครับซื้อเข้ามา ตามที่ FC ส่งฝากขึ้นมาให้ซื้ออาหารช้างกันแหละ
อ๋ออาจารย์มนบอกว่าก็ขอบคุณนะครับ FC ที่ฝากค่าอาหารมาให้นะครับ นี่แหละก็ซื้อต้นกล้วยซื้ออะไรมาให้ช้างนี่แหละครับ วันหนึ่งก็กินเยอะนะครับ
นี่ต้องตัดเขาอยู่แล้ว
อาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ สำหรับเลขสูตรอาจารย์ม้วนนะครับใจเย็นๆแต่ว่างวดนี้อาจารย์ม้วนบอก23วันเกิดนะครับ วันที่23ตรงกับวันเกิด โอ้โหกะว่าจะฉลองวันเกิดเลยเนาะอาจารย์
ครับ
อายุ48ปี48 49แล้วถ้าซื้อขึ้นซื้อลง
เลขสูตรนี่ครับ
48 49
เลขสูตรมันไม่อยู่
เออ
49
โอ้อาจารย์ม้วนไวมาแล้วนะบอกมี49เอา
49ติดอยู่ครับ
อ๋อ49ติดใช่ไหมอาจารย์
ครับติดในอายุ
โอ้ยสาธุเขาอีกไหมงวดนี้อาจารย์ม้วน
วันเกิดเลยขึ้นว่าที่ออก23บ่วันเกิดนี่ เลขล่างเด้อของ23นี่
<laughs> เออจักแล้วเนาะมันออกตัวไหนก็ไม่รู้นะมันแล้วเนาะจักมันจะออกตัวไหนแล้ว
บอกขึ้นว่าเดี๋ยวเดินจีพุกอีกทีนึง
เออ
พุกทั้งไงบนล่างไง
เอออาจารย์บอกว่าเดี๋ยวปลุกทำพิธีนะครับ
ทำพิธีแบบไอ้เสียงไทย
เสียงทาย
เสียงไทยโชคลาภ
เสียงทายโชคลาภนะครับ โอ้โห อ่ะฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับฝนก็ลงเม็ด น้องแป้งก็กินอร่อยเลยนะครับต้นกล้วยนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะจากท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับก็สนใจก็โทรมาถามข่าวสารสุขสุขดิบอาจารย์ม้วนได้นะครับ
ครับผมได้ครับ
ครับอาจารย์นี่เป็นคนลืมเบอร์โทรตัวเองบ่อยเนาะบอกกะว่าจะให้บอกตรงๆต่อหน้า FC หน่อยลืมเบอร์โทรตัวเองอีกนะครับ
คือว่าอะไร ต้องค้นเขาหาดูนะครับ
ต้องคนเข้าหาดูเนาะกดเข้าหาดู
ไม่ค่อยได้ท่อง ครับ
เอาตามนั้นเลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับ FC นะครับหลายคนก็บอกว่าให้ตามอาจารย์ม้วนก็ตามให้แล้วนะครับเบอร์โทรก็โทร หาอาจารย์ได้นะครับสำหรับตัวเลขขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นี่
อาจารย์ก็ได้หลายเด้ออาจารย์ก่อน ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ม้วนสวัสดีครับก็เนี่ยนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับตามให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอาจารย์ม้วนบอกว่างวดนี้นะครับวันเกิดนะครับวันเกิดของอาจารย์ม้วนนะครับ อาจจะเข้า3ตัวตรงๆเลยนะครับแต่ว่าไปปริศนามาแล้วนะครับวันเกิดนะครับ อาจารย์บอกว่ามีติด49นะครับเอาท่านผู้ชมนะครับ 49มีติด49มา1ตัวนะครับถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวรอให้ทำพิธีนะครับอาจารย์บอกว่าถ้าทำพิธีแล้วค่อยมาปล่อยทีเดียวมันจะขลังเลขมันจะไม่ค่อยขยับนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
ครับ49ครับ แนวทางนะครับ
เป็นแค่แนวทางนะครับในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับก็ บ๊ายบายน้องแป้งนะครับสวัสดีครับ